สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Neeranya N อาลี วันนี้จะมานำเสนอรายงานเรื่องกีฬาตะกร้อค่ะ ประวัติและความเป็นมาของกีฬาตะกร้อ ตะกร้อ การละเล่นพื้นบ้านของไทยในสมัยโบราณ ซึ่งมีหลักฐานย้อนไปถึงสมัยอยุธยาตอนปลายและธนบุรี ต่อมาได้ปรับปรุงให้เป็นกีฬาและพัฒนาเป็นตะกร้อข้ามตาข่ายในยุคสมัยใหม่ ซึ่งมีการผสมผสานกับกีฬาแบดมินตัน ซึ่งในที่สุดได้พัฒนาเป็นเซปักตะกร้อ ที่มีการเล่นในระดับสากล โดยมีการนำกติกาของมาเลเซีย เซปักรากาจาริงมาผสมผสาน การพัฒนากีฬานี้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ เมื่อปี พศสองห้าศูนย์แปด และได้รับการบรรจุเข้าในการแข่งขันกีฬาแหลมทอง กติกาการเล่นตะกร้อ จำนวนผู้เล่นทีมละสามคน การแข่งขันแข่งขันสองในสามเซต คะแนนแต่ละเซตจบเกมที่สิบห้าคะแนน ยกเว้นเสมอสิบสี่ต่อสิบสี่ ต้องเล่นต่อจนแต้มนำสองแต้มแต่ไม่เกินสิบเจ็ดแต้ม การเสิร์ฟทีมเสิร์ฟจะผลัดกันเสิร์ฟฝ่ายละหนึ่งครั้ง ไม่ว่าทีมใดจะได้คะแนนหรือไม่ก็ตาม การเสิร์ฟต้องทำตามลำดับมือหนึ่ง มือสอง มือสาม การตีลูก ผู้เล่นแต่ละคนสามารถตีได้ไม่เกินสองครั้งหรือจังหวะ ห้ามผู้เล่นช่วยกันตี หากผู้เล่นคนใดถูกลูกจังหวะแรก ผู้นั้นต้องตีลูกให้ข้ามตาข่ายไป ทำคะแนนโดยเตะลูกตะกร้อให้ตกลงในแดนฝั่งตรงข้าม ทักษะพื้นฐานกีฬาตะกร้อ การเตะ การเตะลูกไปมา การเตะเพื่อทำคะแนน หรือการเตะเพื่อป้องกันการบุกรุกของผู้ต่อสู้ การเดาะใช้ส่วนต่างๆของร่างกายควบคุมลูกตะกร้อ เพื่อไม่ให้ลูกอยู่ในอากาศไม่ให้ตกถึงพื้น การส่งลูก การส่งลูกไปยังเพื่อนร่วมทีมเพื่อให้มีโอกาสทำคะแนน การบล็อกใช้ส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกตะกร้อข้ามตาข่ายของฝ่ายตรงข้าม ขอบคุณค่ะ